สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหงส์ทุกท่าน คืนนี้ครับจะมีเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ โดยทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับจะไปเยือนทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เวลาตีสองนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องโมโนแม็กนะครับผม ก็ทีมนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับเราจะมีศิษย์เก่าของของหงส์แดงอยู่ทั้งหมด สี่ คนนะครับ ก็จะมีเฮนโดนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ แล้วก็เควินเคเลเฮอร์นะครับ แล้วก็เซฟเฟนเดนเบิร์ก แล้วก็คาวาโยส่วนคาวาโยเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวจริงครับ ก็จะเป็นตัวสำรองนะครับ สไตล์การเล่นนะครับ ก็จะเป็นทีมที่ตั้งรับตั้งรับลึกนะครับ ตั้งรับต่ำ แล้วก็อาศัย โยนบอลยาวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโยนบอลยาว โยนบอลยาว ทุ่มไกล ลูก set piece นะครับ ที่เขาจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ pressing ที่ ติดติดติดเลยไล่บี้นะครับ เร็วเลยครับ บีบเร็วนะฮะ อันนี้ครับคือสไตล์การเล่นของเขา ซึ่งเป็นสไตล์การเล่นที่ทีมหงแดงไม่ชอบนะครับ พอเจอทีมทีมที่ตั้งรับลึกแล้วก็ใช้บอลโยนเนี่ย เราแพ้มานะครับ ทั้งหมดแล้วก็ ถ้าในลีกก็สามนัดแล้วครับ ที่เราแพ้ในเกมลักษณะแบบนี้ครับ เพราะว่าเรา ไม่สามารถ pressing บอลแดนกลางได้นะครับ แล้วเราก็ เหมือนเก็บบอลสองไม่ได้นะครับทำให้เรา เหมือนกับพอเขาโยนข้ามมาปุ๊บเนี่ยเขาก็อาศัยดักเก็บบอลสองแล้วก็ทำเกมรุกใส่เราแล้วก็ได้มาซึ่งประตูนะครับเราก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนของเราตรงนี้ นะฮะ และจุดอ่อน ของเราอีกแบบอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราต้องต้องแก้นะครับ เพราะว่าเราเจอบอลสไตล์เนี้ยอย่างการรับมือลูก set piece หรือลูกตั้งเตะนะครับ เราก็ต้องเน้นให้มากนะครับ ก็ต้องแก้ให้ได้ ถ้าเราแก้ไม่ได้นะครับ เราก็ลำบากแน่ครับเพราะว่ายังไงคืนนี้เขาต้อง bomb เข้ามาหาเราตลอดแน่ครับผม ก็สถิตินะครับที่เจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุดนะครับ เราชนะทั้งหมดนะครับ ห้า ครั้งหลังสุดเราไม่แพ้นะครับ ในการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็มาดูในส่วนของตาราง ตารางคะแนนนะครับ ก็ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ สี่ นะครับ ตามหลังอาร์เซนอลนะครับ อยู่ สี่ แต้มนะฮะถ้าเรา ทำได้นะชนะนะครับ คืนนี้เราก็จะมี สิบแปด แต้ม ก็จะตามหลังเหลือแค่ หนึ่ง แต้มนะครับ ก็เป็นการเหมือนกดดันอาร์เซนอลเล็กๆนะครับ ก็ เพราะเราแข่งก่อนนะครับอาร์เซนอลแข่งวันอาทิตย์ เราแข่งวันคืนนี้ตีสองนะครับ ส่วน คือเราแข่งมาทั้งหมดอ่ะแปดนัดนะฮะ เสมอห้าเอ้ยชนะห้าเสมอไม่มีครับเสมอศูนย์ แพ้สามมีสิบห้าแต้มนะครับคือคืออันนี้ตารางคะแนนในตารางของเรา นะฮะ ส่วนนัดล่าสุดนะคือเรา ผลงานล่าสุดคือเราไปแพ้เราแพ้ในลีกนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ คือล่าสุดของล่าสุดก็คือเราชนะนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับต่อแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับ ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับคืออันนี้นะครับผม ก็เหมือนกับว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวโน้มที่ที่ดี ถ้าคืนนี้เราสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับมันก็เหมือนว่าเป็นจุดกลับ ที่เราสามารถกลับมาได้แล้วสามารถพูดอย่างนั้นได้เพราะว่า เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นสไตล์บอลที่เราไม่ชอบเราเจอมาแล้วเราแพ้มาทั้งหมดสามนัดติดในลีกแล้วนะครับ นะฮะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับอยู่อันดับสี่นะครับแข่งแปดนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับมีสิบแต้มนะครับ นัดล่าสุดนะครับเขาชนะเวสต์แฮมมา สองศูนย์ คือเขาก็มี คือในลีกอ่ะเขาชนะมาแต่เขาก็ไม่ได้ว่าชนะตลอดนะครับเหมือนว่าประมาณว่า นัดนี้ชนะอีกนัดนึง นัด นี้ชนะแมนยูนัดแพ้เชลซีแพ้แมนซิตี้แล้วก็มาชนะเวสต์แฮมอะไรเงี้ยครับผมมัน มันก็ไม่เขาก็ไม่ได้ชนะต่อเนื่องนะครับคือฟอร์มเขาก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนกัน แต่เรา คือแพ้ในลีกมาหมดสามนัดติดนะครับแล้วก็แพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งนะครับเป็นสี่นัด ก็นัดล่าสุดนัดที่ที่ห้าเนี่ยเราสามารถที่ชนะได้นะครับก็เหมือนคืนฟอร์มเล็กๆนะครับ ในการกลับมาเจอกันครั้งนี้นะฮะ ส่วนตัวเจ็บนะครับของลิเวอร์พูลนะครับที่ เจ็บยาวนะครับแล้วก็ยังไม่ คือยังคาดว่ายังไม่มีโอกาสเหมือนยังไม่มีกำหนดการว่าจะกลับมาเล่นได้นะครับ ก็คือเลโอนี่ครับอาริซงเบเกอร์นะครับก็อาจจะพักอย่างอาริซงเนี่ยน่าจะอีกประมาณสักสองสัปดาห์นะครับน่าจะกลับมาได้ส่วนเลโอนี่นี่คือยาวเลยครับน่าจะประมาณปลายฤดูกาลนู่นเลยนะครับ ส่วนอีซักเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบ รอเช็คฟิตแต่ผมมองว่า โอ้เขา เพิ่งพักมาได้นะครับเตะเมื่อวัน วันอังคารเนี่ยเช้าวันพุธใช่ไหมฮะพักมาได้ประมาณสองวันแล้วก็ เขาเต็มที่ก็ตัวสำรองคงไม่ได้ลงตัวจริงฮะ ตัวสำเพราะแล้วไอ้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงด้วยครับเพราะว่า คือนักเตะระดับนี้ครับถ้ามาเล่นแล้วเจ็บนะครับมันก็โหเสี่ยง กว่าจะ เรียกฟิต มาได้นะครับเพราะว่าพอ กว่าเขาจะย้ายมาได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นมาสามเดือนไม่ได้เล่นมาสามเดือนเลยแล้วเราก็ฟูมฟักเขาจนเขาเริ่มมีความฟิตกลับมาสมบูรณ์แล้วอยู่ผมถ้ามาเจ็บอีกก็คือต้องไปเริ่มใหม่ครับ อาจจะบางทีอาจจะพักไปเลยนะนี่อาจจะไม่ได้ลงนะครับ ส่วนกราฟเฟนแบกอีกคนนึงนะครับอันนี้ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกันเช็คฟิต คาดว่า น่าจะไม่ได้ได้ลงนะครับน่าจะให้เป็นเป็นโจรต่อต่อเนื่องไป จากนัดที่แล้วนะครับ เพราะว่า ก็ เหมือนกับว่า ก็คืออาการเดียวกับอีซักนะครับเขาได้รับการบาดเจ็บเล็กน้อยอย่างอีซักเนี่ยโคนขาหนีบส่วนกราเฟนแบร์กเนี่ยคือ ข้อเท้าพลิกนะฮะก็ต้องมามาดูนะครับว่าอาร์เนอร์จะจะส่งลงไหม แต่ก็ตรงนี้ก็คือรอเช็คฟิตห้าสิบ ห้าสิบว่าจะส่งลงไม่ส่งลง นะฮะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับ ก็มีตัวเจ็บทั้งหมดสามคนนะครับก็มีแม็ก แม็กโอมา แม็กโฮมาแล้วก็ มิลัมโบนะครับ ส่วนแฮกกี้เนี่ยอันนี้คือรอเช็คฟิตนะครับว่าว่าจะได้ลงไหมนะครับ ของลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีมาม่ามาดาชูรี่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ มีโกนาเต้ฟานไดนะครับเป็นอ่าเซนเตอร์ นะครับ ส่วน แบ็กขวาน่าจะเป็นแบดลี่เพราะว่าฟินปงเจ็บนะครับผม ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ย เขาน่าจะให้เป็นเคอร์เกสอันนี้ผมไปดูมาจากไม่ว่าจะเป็น WhoScored หรือที่ไหนนะครับที่เขาจัดตัวนะ ผมก็ดูแล้วมัน มันยังไม่ถ้าเขาเขาจะให้ล็อบโบผมว่าอาร์เนอร์คงไม่ใช้ล็อบโบต่อเนื่องครับน่าจะเป็นเคอร์เคสอันนี้ก็คือไม่ใช่ WhoScored เป็นภูผมเองนะครับ <laughs> ส่วนกองกลางก็น่าจะเป็นโจรนะครับเพราะว่า มองว่ากราฟเฟนแบร์กนะครับ อาร์เนอร์คงไม่ไม่ไม่ส่งลงแน่เพราะว่าเพราะว่ามันห้าสิบ ห้าสิบครับเพราะน่าจะรอให้แบบฟิตสมบูรณ์ไว้ใช้ในนัดอื่น ดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆโจนก็เล่นดีนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ ก็จะเป็นโจนนะครับโซโบ นะครับส่วนปีกขวาก็ น่าจะเป็นซาร่านะครับถ้า drop ซาร่าอีกผมว่าน่าจะมีปัญหาแน่นะครับถ้าเกิดเขา drop ซาร่าอีกนัดหนึ่ง ถึงฟอร์มจะไม่ดีแต่ซาร่าเขาก็ เหมือนก็ สามารถ คือคาดหวังได้นะครับในการมีสกอร์ของเขาได้เหมือนกันถ้าเขาอยู่ในสนามหรือไม่ก็ขู่คู่ต่อสู้ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นปีกขวาซาร่าปีกซ้ายกักโปนะครับส่วนหน้าก็จะเป็นหน้าต่ำเป็นฟอเรนเวียสนะครับแล้วก็เป็นอีติติเก้นะครับผมก็จะดูว่าอาร์เนอร์จะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่าจะใช้ระบบเดิมที่เมื่อกลางสัปดาห์ครับคือ สี่ สี่ สอง นะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ก็จะมีอีกอร์เดียโก้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะเขามีความเร็ว นะครับเขายิงนะครับมาแล้วห้าลูกนะครับ เป็นการโต้กลับเร็วแล้วบอลที่บอลยาวนะครับจากเอนโดนะครับเอนโดเขาโยนบอลแม่นนะครับ อันเนี้ยเขาจะมีความเร็วในการโต้กลับเร็วนะครับ ก็มีดังกาด ชาเด้แล้วก็ออกัตทาร่านะครับเออออตทาร่านะครับที่ที่เราต้องต้องระวังนะครับเพราะเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเป็นแนวรุกที่ใช้สำหรับการโต้กลับเร็วของเขาเลยนะครับ ก็ค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องมาดูดูนะครับ ถ้าเราจะผ่านผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า เราต้องเจอกับบอลโยนบอลบอมแน่นอนนะครับ แล้วก็ฟรีคิกของเรานะครับ คืนนี้ถ้าเกิดเราได้ลูกเตะมุม ลูกตั้งเตะนะครับ เราจะทำได้เหมือน ค่ำคืนที่ผ่านมากับ แฟรงก์เฟิร์ตหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับผม ว่าเราจะสานผลงานที่ดีต่อเนื่องได้หรือเปล่า นะครับ ก็ มาเชียร์กันนะครับ ให้ลิเวอร์พูลคว้าสามแต้มให้ได้ครับ เชียร์กันครับ